หลายจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือ อาทิจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย เชียงใหม่ พะเยา และจังหวัดลำปาง ถูกปกคลุมด้วยหมอกควันอีกครั้ง หลังจากสถานการณ์ดีขึ้นได้เพียง 2 วันเท่านั้น ซึ่งผลการตรวจวัดคุณภาพอากาศในพื้นที่ภาคเหนือของกรมควบคุมมลพิษ วันที่ 16 มีนาคม 2558 พบ 9 จังหวัดมีคุณภาพอากาศอยู่ในระดับที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ หรือค่า PM10 เกินค่ามาตรฐาน ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน วัดได้ 303 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เชียงราย 300 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร พะเยา 251 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เชียงใหม่ 240 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ลำพูน 180 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ลำปาง 161 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แพร่ 137 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร น่าน 133 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และจังหวัดตาก 132 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งที่จังหวัดเชียงรายนั้น พบว่าบริเวณตัวเมืองถูกปกคลุมไปด้วยหมอกควันอย่างหนาแน่น โดยเฉพาะเมื่อมองจากมุมสูง นอกจากนี้หมอกควันที่ปกคลุมยังส่งผลต่อทัศนวิสัยการขับขี่ยานพาหนะของประชาชน ที่ต้องใช้ความระมัดระวังเพิ่มขึ้นอีกด้วย ทั้งนี้สาเหตุหลักของการเกิดหมอกควันยังคงมาจากการเผาวัชพืช เศษวัสดุการเกษตร การจุดไฟเผาป่า รวมถึงการทิ้งก้นบุหรี่ หรือการจุดไฟเผาป่าริมถนนนั่นเอง
แต่ทางของจังหวัดเองโดยศูนย์บริการเฉพาะกิจจังหวัดเนี่ยโดยท่านผู้ว่าการจังหวัด ก็ได้แจ้งไปกำชับไปที่อำเภอนะครับที่ท้องถิ่นแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรื่องจะเป็นหน่วยไฟป่าต่างๆนะครับนั่งทาง กรมทางหลวงต่างๆ ที่อยู่ดูแลเส้นทางนะครับ ให้กำชับและกวดขันในเรื่องของ 60 วันที่ไม่งดเผานะครับ
ไม่ต่างจากพื้นที่จังหวัดพะเยา สถานการณ์หมอกควันยังคงส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง ล่าสุด สาธารณสุขจังหวัดพะเยา ประกาศเตือนประชาชน ควรงดออกกำลังกายในที่โล่ง ขณะที่การลักลอบเผายังคงเกิดขึ้นต่อเนื่อง ทั้งพื้นที่ป่าและพื้นที่ทางการเกษตร ด้านตำรวจวางมาตรการดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดกับผู้ที่ลักลอบเผา นอกจากนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ทุกฝ่าย เร่งดำเนินลดและควบคุมการเผาในที่โล่งอย่างต่อเนื่อง เพื่อลดระดับความรุนแรงของสถานการณ์หมอกควันที่เกิดขึ้น และที่จังหวัดลำปาง ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาระหว่างวันที่ 9 มีนาคม ถึง 15 มีนาคม 2558 สถานการณ์หมอกควันในพื้นที่จังหวัดลำปาง เริ่มจะคลี่คลายไปในทางที่ดี แต่ช่วง 1-2 วันนี้ กลับพบหมอกควันปกคลุมทั่วทั้งเมือง สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน โดยสาเหตุหลักยังคงมาจากการจุดไฟเผาป่า ทั้งนี้สถิติการรับแจ้งตลอด 7 วันที่ผ่านมา พบว่าเกิดไฟป่าขึ้นทั้งหมด 126 ครั้ง ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ประสานส่วนที่เกี่ยวข้อง เข้าไปดำเนินการจัดการทั้งหมด แม้สถิติการเกิดไฟป่าจะน้อยกว่าปีที่ผ่านมา แต่กลับพบว่าสถานการณ์หมอกควันไฟกลับรุนแรงมากกว่าเดิม ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเร่งประชุมหามาตรการทุกอย่าง เพื่อแก้ไขปัญหานี้ให้ลดน้อยลงไปเร็วที่สุด